แปดศูนย์
เชียงรายฟิชชิ่งอ้าว
ลองดูตัวนี้
ดู แปดศูนย์อ้าวโดนไปแล้วนะครับ
บ่อทีพีฟิชชิ่งนะครับ
หมายเลขต้อมลงหลวงหมายเลขสี่นะครับ เอามานะ เชียงรายฟิชชิ่ง เชียงรายฟิชชิ่งจับมาแล้วหมายเลขสิบแปด นะฮะสิบแปดลงมุมหรือเปล่านะฮะหาเอานะ
สำหรับการจับฉลากนะครับนาเว็บได้ที่นั่งเบอร์สิบแปดนะครับหัวมุมพอดีนะครับ สวัสดีครับพบกับนาเว็บเชียงรายฟิชชิ่ง Channel on Tour นะครับวันนี้นาเว็บอยู่ที่ บ่อนาตุนะทีพีฟิชชิ่งนะครับ วันนี้มาแมตช์เหมาตันนะครับก็ ตอนนี้กำลังจับฉลากแล้วก็ เตรียมอุปกรณ์นะครับวันนี้มาติดตามนะดูผลงานนะเว็บนะว่าจะได้ ผลงานไปฝากน้าดาหรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวนี้เตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เว็บก็จะใช้ระยะสี่ห้า แล้วก็ ระยะ ช่วงเช้านะครับนะครับนเว็บก็จะใช้คันระยะสั้นนะครับเป็นระยะสองเจ็ดนะครับ ตกแบบ balance แตะยกเหยื่อนะครับชิงจังหวะเอานะครับเพราะจากการวิเคราะห์และสังเกตสีน้ำวันนี้ค่อนข้างจะขุ่นนิดนึงนะครับถ้าเราตั้งไม้ตายหรือตั้งเป็นหน้างอเนี่ยกลัวว่าปลามันจะเข้ามาชน เหยื่อนะครับ การเก็บกินเหยื่อคงจะยากนะครับ หนึ่งนาทีเริ่มนะ
สิบ เก้า แปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
การเข้าเหยื่อวันนี้นะครับหน้าเว็บใช้ ปั้นเม็ดใยกระพุนแล้วก็หุ้มด้วยเหยื่อหลักด้านนอกไปเลยนะครับแล้วก็ โยนนะฮะโยนเหยื่อแบบหยอดเก้าสิบองศานะ ไม่สุดสายนะเพื่อนๆนะ อ่าสะบัดสายให้จมนะฮะรอทุ่นตั้งองศานะครับแล้วก็ รอให้เหยื่อหลัก โรยลงนะครับ แล้วก็ยกตัวนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ฮะกินแล้วนะครับ ครับจุดมุมของระเว็บนะจะเก็บพื้นได้อย่างเดียวเพราะระดับน้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ แต่โซนกลางบ่อนะครับระดับน้ำลึกนะครับก็ส่วนมากนะนะเขาจะเก็บงานลอยกันครับ
ตัวน้อยผมมัดกว่า
มาเก่งนะ มาเก่งนะ ตอนนี้เป็นข้าวขุยนะจ๊ะ โอ้ย ไปขอก่อนไม่ได้เอาของ ลอยไหมลูก ลอย
ว่าล้ำมาปิงเนาะ ขายได้ไปกินชาบูรอบรู้เรื่อง ขายปลาแล้วไปกินชาบูนะไม่ง่ายเนาะ กล้าบุญขายปลาได้สี่พันห้ากล้าเศษห้าร้อยนะไปกินชาบูเราเขาเด้อ
เพื่อนๆโบโบครับ
เอกคันจัง คันแล้วคันแหมจุ่มมาต้องให้จุ่มทุกตัวเลยนะครับ จุ่มทุกตัวเอามาดูอ่ะพี่เอกบอกว่าแปดห้ามาพอ โอ้ยแต่เอา เออ เอามาจดเลยลูก ครับเจ็ดเก้านะครับ ปลาไซเราเล่น แปดจุดห้า นะครับ ปลาขันชั่วโมงเราเล่น แปดจุดศูนย์ นะครับตอนนี้พี่บอลนำอยู่นะครับ
ช่วงต้นชั่วโมงนะครับหน้าเว็บก็จะเก็บปลาก่อนนะครับยังไม่ไปชั่งนะครับ ถึงไซส์สวยๆก็ยังไม่ต้องไปชั่งนะครับเพราะว่าปลาค่อนข้างจะน้ำเดือดทั้งบ่อนะครับ เราก็จะเก็บ แต้มไปชั่งท้ายๆชั่วโมงของ การแข่งขันนะฮะ
อ้าวมาพี่เว็บ
แปดศูนย์
เชียงรายฟิชชิ่งอ่ะ
ลองดูตัวนี้
ดู
แปดศูนย์เต็มเต็ม จุดหยุด เยี่ยม
แปดศูนย์อ้าวโดนไปแล้วนะครับใครนำเมื่อกี้นะแปดศูนย์
เยี่ยม
แล้วผ่านมาครึ่งวันก็ถือว่าโอเคนะได้ปลาก็ได้อยู่รางวัลก็ติดไปช่องหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับกับช่วงบ่ายนะจะจะมีรางวัล ติดไม้ติดมือเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับตอนนี้ได้ขาดชั่วโมงไปหนึ่งขันแล้วนะครับ ช่วงบ่ายนะครับก็ระยะใกล้นะครับปลาเริ่มช้าลงนะครับหน้าเว็บก็ เปลี่ยนเป็นคันระยะ สี่จุดห้า นะครับเพื่อยืดระยะออกไปนะครับเพื่อหาตัวปลานะครับ ก็ การการใช้ชุดสายหน้านะครับก็ ไล่เป็น balance แต่ยกเหยื่อเหมือนเดิมนะครับ
จะเป่าหูจับยางปากผมบ่
ช่วงบ่ายขึ้นมานำนะปลาไซส์หลักนะครับ รอลุ้นกันยาวๆอีกแล้วเหลืออีกสองชั่วโมง น่าจะมีช่องอยู่นะอยู่นะ ของ บี เอ็ม เค เบอร์สามนะใช้ดีนะใช้ได้ ใช้ได้ ราคาไม่แพงนะ บี เอ็ม เค ก็มาถึงช่วงบ่ายนะครับก็ได้ปลาขึ้นไปชั่งอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นปลาไซส์หลักนะครับขึ้นมานำนะฮะตอนนี้ก็เหลือเวลาก็ประมาณอีกสองชั่วโมงสุดท้ายนะครับจะอยู่ไหมนะครับแต่ว่าปลาเริ่มเริ่มเริ่มช้าลงนะครับตอนนี้นะครับก็ ไล่ชุดสายหน้าไปเรื่อยๆนะครับอตอนนี้นะเว็บปรับเปลี่ยนชุดสายหน้าเป็นการตกแบบไร้สารนะครับไร้สารรั้งนะครับ ก็อ่านจังหวะนะครับให้ขาดนะครับ การตกแบบนี้นะครับต้องต้องอ่านจังหวะให้ขาดนะครับ ไม่งั้นก็จะเกี่ยวตัวได้ ครับปั้นเหยื่อนะครับเหมือนเดิมนะครับแต่การโยนต้องโยนให้สุดสายนะครับโยนให้สุดสายไปเลยนะครับ ให้สายอยู่ในระดับเอียง สี่สิบห้า องศานะครับทุ่นก็ต้องเป็นทุ่นแบบไร้สารนะครับ โยนออกไปให้เขาเซตตัวเองนะครับขึ้นมาก็ใช้ได้ครับ
เออนะได้มาอีกหนึ่งขันชั่วโมงนะได้มาสองขันแล้วนะ ก็เก็บมา ตอนนี้นำที่หนึ่งอยู่ด้วยนะครับมารอลุ้นว่าจะมีรางวัล พิเศษที่หนึ่งติดไม้ติดมือไปด้วยหรือเปล่านะครับลุ้น นะครับได้รับรางสามสามช่องนะครับวันนี้นะเว็บทำได้นะครับ บ่อทีพีฟิชชิ่งนะครับ ครับ วันนี้นะถือว่าทำได้นะครับนะสำหรับปลาก็ร่วมสามสิบกว่าหางนะแล้วก็มีช่องอีกสาม สามช่องนะครับ ได้ที่สองปลาไซส์หลักนะครับโดนไปตัวเดียวนะครับแล้วก็ได้ขันชั่วโมงอีกสองขันชั่วโมงนะครับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับวันนี้ถือว่านะเว็บทำผลงาน ได้ค่อนข้างดีนะครับ อ่านะครับวันนี้ ก็สำหรับวันนี้นะขอบคุณนะนะที่ติดตามนะเว็บนะครับนะครับ ก็ วันนี้นะครับเหยื่อ นะครับสินค้าทางช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อเหมาสูตรสามนะครับเก้าเก้าห้าหนึ่งซุปเปอร์ซองสีฟ้าแล้วก็เก้าเก้าห้าหนึ่งเทอร์โบนะครับบ่อแข่งนะครับจำเป็นต้องมีนะครับ นะครับเปลี่ยนอาการช่วงเช้านะครับกลิ่นเบา ช่วงบ่ายต้องกลิ่นแรงเข้ามานะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับวันนี้วางแผนได้เต็มที่แล้วสามช่องนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของนาเว็บนะครับไปดูเทคนิคดีๆในช่องของนาเว็บได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับบ่อเหมาพร้อมแข่งนะครับบ่อทีพีฟิชชิ่งนะครับ โอเคครับยังไงพบกัน แมตช์หน้านะครับว่านาเว็บจะไปไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนาเว็บด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับครับผม ก็ ไม่เยอะตัวไหนอะ โอเคครับยังไงก็ฝากสินค้าทางช่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรบ่อเหมาสูตรสามนะครับ ไฮเกตซูเปอร์นะครับไฮเกตเทอร์โบครับทำงาน บ่อวันนี้นะครับถือว่าโอเคนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในเว็บเลยนะครับโอเคครับครับ